สวัสดีค่ะ กินปลาเยอะๆลุงได้ฉลาด
ฮะ
กินไปเยอะจะได้ฉลาด
ปลาเยอะๆได้ฉลาด
วันนี้เศร้าเพื่อนกินปนปลาทูนะพริกปลาทู
ลุง ลุง ผู้ใหญ่ฝากให้ลุง
แล้วก็
ระวังมืด
มื้อเช้าเนี่ยทอดปลาทู
ป้าแตน
กับยังบัดนี้ ผัดปลากระป๋องปลากระป๋องปลาทู
เรียนทุกสิ่ง
ปลากระป๋องลุงมัก
ตั้งตั้งนี่แต่ปลาทูนี่เนาะกับข้าวเลยเนาะ
<laughs>
มองซ้ายนะ
ตอนนี้ก็ทำอีกจุดหนึ่งนะคะ
หืม
ปุ๊ไม่ได้เลยไปออฟฟิศใช่
ซ้าย
จุดนู้น
ไหม ลงนี่เลยใช่ไหม
ผ่านแล้ว
เออลงนี่เขาก็เข้ามานี่เลย
ฮะ ที่ปากกับกากันแน่กากัน
เรียบร้อยสีบาย
แน่นอนเดี๋ยวเขามากันกูบาป
ยา
แล้วที่บาปมันไม่ได้อยู่ด้วยกันกัน
โอ้ไม่เมื่อเท่า
สามหาสี่หาเลยบอกให้บาป
โอ้ลมเย็นนะข้างนอก
เออสามหาสี่หาน่ะข้างเล็กน่ะ ปัดแต่มุ่นนั่นมา ไอ้สามสองสี่ห้าน่ะเลย
อัปเดตล่าสุดนะคะ เอฟ ซี
งานก็เยอะของกิน
อีก
เข้าไป
อีกมุม
ก็เต็ม
ประมาณ
นี้นะคะมุมนี้มุม
งานก็เยอะ
สองเส้น
ตรงที่ลุงยืนอยู่
ของกินก็เยอะ
อืม
เส้นหนึ่งสองเส้น
ไม่เป็นไรค่ะเติมพลังสำหรับคนเฮ็ดเวียก
ที่บางนี่เข้าไป
อ่าก็มี
เส้นครึ่ง
ผลไม้ผลไม้นะ
กินแก้วมังกรยังหวานไหมปุ๊
ปาก
ยักมาเลย
ตัดเหลี่ยมบอก
พี่แอนกินบ้างยัง
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ
วัดจากหัวนี่ไป
กินบ่
สามสองสี่สิบห้า
ค่อยจะผ่าค่อยค่อยกินไม่หมด
อาผ่ามาผ่ามา
สรุปกินได้ยังข้าวเช้า
ยัง รอย่าเนี่ยรอย่าไม่มา
ย่าไปไหน
แกบอกแกขึ้นเดียวยา ก็เอารถมาให้ค่อยขึ้นให้ค่อยขี่ไปเอาข้าว
สามสิบสอง บอก งาน
ค่อยก็รอย่า
สี่สิบห้าเอ้ย
เดี๋ยวมาแล้วลืม
เรามาถึงเจ้า
เออสี่สิบห้า
เจ้าพากันไปทำความสะอาด
ลูกสาวบอยบอกเข้าออฟฟิศเลยบอก
แค่นั้นแหละกระบะก็
บอกไม่ขึ้นออฟฟิศเลย
ไม่รู้ตัวใดผมไม่ถามเลย
ก็มาแล้ว
เป็นขาแค่เท่าอะไรทำในขีดนึงเท่าแล้ว
นี่นี่นี่
แล้วเขาว่าคัตเตอร์ไว้อีกอ่ะ
กินไม่หมด
ว่าว่าเป็น
มันอ่อนบ่
นะ
กระเป๋าก็มียังก็มี
มันอ่อนแรงบ่
วันละ
ว่าว่าแบบนี้นะ
มันอ่อนแรงบ่
มันจะรักเกี่ยงนะ
เอาแต่ว่ามันไปกินสักครึ่งนึง
ต้องให้ประดาไป
ใจไปนอนเย็นบ่ใจเอ็มนี่
มา
แล้วก็ว่าแล้วมาแล้วใส่แล้วเห็นอะไรนี่เนาะ แล้วเป็นจ่าเป็นหมวดแล้วจนมันใส่แล้วเต็กอยู่เลย ก็จ่าห้ามจับห้ามสู้เลยบอก ตำแหน่งใหญ่แล้ว ห้ามใบขาดตำแหน่งจ่า
อ้าวสองฟองมันก็เย็นจอยๆคือบ่ปิด
ผู้ใดเปิด
ไปที่บ้านเปิด
เปิดแล้วกูจะปิดแล้ว
ว่าปุเหรอ
เปิดแล้วว่าก็เย็นนะ
มาแต่นี่ โอ้ย
อยู่กว้างบ่อยู่มุนไปกันมา เว้ยมักคักมักแคบเลยไม่ใหญ่ดีเนาะ
เบิ่งว่าจอยเนี่ย
ไปหมุนไปเบียดจนว่าจนมันมีหม่องที่ยืน
อืม ทางนี้เยอะแยะ
ผู้ตั้งกล้องหมุนกลับไปก็หมุนเพาะหมุนเพื่อยกลับไปนี่ โล่งๆน้ำเขาเลยออกมาตั้งเลยนี่นะ
สร้างงานก็มาเป็นน้ำใหม่เด้อ
อืม
ว่าเราไปเกิดเป็นสระแอบนี่ ป้าอันนี้ละพ่อ
ฝ้าแผ่น
อ๋อสายว่าเดี๋ยวเขาสิเอาลงมาทำไร
แรกนะคะของมุมนี้กำลังจะขึ้นแล้ว เอฟ ซี อืมอืม มาตรฐานมาตรฐาน
การเห็นอย่างมันหนุ่มพวกเข้าใจมันกัดเชื่อนี่คนแขวมันบอก
ฐานมาตรฐานแล้วคุณหมอ
โอ้ยของมัน
งามแล้วงามแล้ว
ใส่กันก็หลอกมันงูอยู่เลย
เรือโป๊ะเรือโป๊ะนะ
ความสะอาดมันเหมือนเลย
มีการโป๊ะปูน โป๊ะปูนขาว แล้วก็จะงามงาม
คือประวัติเขาเหมือน
เนี่ยเขาบอกว่าแนมหนามาเบิ่ง จังได
แต่ว่าให้แน่คือพูด
นี่ดีวัดอะ เป๊ะ
หมดเกลี้ยง
ในแอลใช่ไหม
หมดเกลี้ยงเลย
ยังไงไปตัดเอาเนี่ยลุง
ไม่เป็นไรเสียวไปงั้นเลย เสียวไปงั้น
แกไม่รู้
โอ้โหกล้วยสิบนิ้วกล้วยลูกลูกนี้มันมันแบบเยิ้มใจเหลือเกิน
โอ้ยกล้วยหามกินไม่ได้ขี้กระปุก
จะไปมุดอะไรอยู่ตรงนั้นประดาดามันมองเห็นเหรอ
เป็นหยัง มันทางเขาทางออก
โอ้ติดแผ่นแรกไปแล้ว แผ่นต่อไปก็เป็นแผ่นที่สองแล้ว
ซื้อได้ไหมเสียงหัวเราะ
เอฟซีมักหมักเลย
ไม่อยู่เลย
ก็โอ้ลำบากเลย
แต่ก่อนแต่ก่อนมีค่อย
แล้วตัดแปะไหน
ตัวนี้ปุ๊ชิงตำแหน่งไปแล้ว
เสียงหัวเราะมาแรง
เออเออเข้ามาเลย
เดี๋ยวแผ่นนี้ตัดออกแล้วมาแปะ
อืม
เสียงหัวเราะมา
เอาบันไดขึ้นไหม เก้าอี้หรือบันไดก็ได้ใช่ไหม บาตกนะ โอ้ยบันได อักได้ตัวนั้นจะมา
หืม
รับน้ำหนักบ่ได้เลยโอ้ โอ้ยมันเป็นหน่อยเลยนะ
อ่าเพราะว่า
ลองโยกแล้วจนขึ้นเลยพอก็เลยประกาศใส่
อ่าก็
เจ้านักให้เจ็ดสิบ
ใกล้จะ
ไปนักให้สี่สิบหนึ่ง
ได้เปิดใช้บริการเร็วๆนี้แล้ว
น่ะโยกเลย
ค่ะ
ก็ได้แน่
ก็ รออัปเดตต่อไปนะคะ เอฟ ซี เนาะนะเพราะว่า ก็ใกล้
มันต้องเป็นอย่างที่
แล้วนะคะ
มันต้องยิงเด้งเหรอโอ้ยมันง้อตั้งแต่ดันไปพุ่น
ว่าติดกับการทำฝ้านะค่ะ
ดันไปพุ่นละเออเราก็ขึ้นไปนี่นะ
ทำฝ้าฝ้าเสร็จคือติดแอร์นะทำฝ้าเสร็จแล้ว
กระเทียมไปกระกักคนนี้เท่าอะไรเนาะ
ก็ ติดแอร์นะ เอฟ ซี
ถึงน้าพี่ก็ได้เออเมื่อกี้กันเต้าเต้าเลยเป็นคนเอาออกไปเมื่อกี้
ค่ะ เอฟซีมาก็จะได้อยู่
ว่า
สั่งกาแฟนะ
เนี่ยแผ่นสองแผ่นเขาออก
อากาศเย็นๆนะคะ
มันคือบอกนี่เหรอ
แล้วก็มุมก็กว้างขึ้นนะคะ
บอกแล้วดันเอาไปเฮ็ดตู้หันมันตกลงมาตอนเขาเฮ็ดตู้แล้วล่ะ
กว้างจากเดิมนะคะจากร้านที่เราย้ายมานะคะ เอฟ ซี
เอาเขาอยู่ไปกี่เลยสภาพ
แผ่นมันเกิดแล้ว แผ่น
โอ้แต่แล้วไอ้สร้างอะไรเลย
ก็สามารถรองรับเอฟซีนะคะได้เยอะอยู่
ครับดีเลย
อ่าได้เยอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ได้
แล้วก็ดื่มกาแฟเลยดูองค์ปู่ด้วยนะ บอกแล้วเวลานอนก็ให้นอน ไม่ใช่ให้ตื่นไปหาเห็ด นี่นะ นี่ เห็นไหม เนี่ยรับ ตีสามตีสี่ก็ลุกไปหาเห็ด เที่ยงก็จะรับแล้ว เวลานอนก็ไม่ยอมนอน
ตำรวจนะนี่โอ้ยเจ้า
เอาละไปในบ้านดู ดู
ส่องสิส่อง
คู่หูคู่หูนะ เอฟ ซี ไข่แกงเย็ดด้วย นี่ยังอ่ะ
พวกเขาเหรอ โดด
ของใคร เจ้ากินเองเหรอ
ระมัดระวังไงไหม
อ๋อ
ประดาทางรัก
เมื่อระวัง
ไม่รังนับยังไงก็ไปหาเห็ดตีสามตีสี่คุณ
แอะแอะแอะ